ออกมาที่เก้ารายงานตัว
ลูกเสือหมู่ผสม
ลูกเสือหมู่ผสม
มีทั้งหมด
มีทั้งหมดสิบสี่นาย เนตรนารี
สิบสี่
สิบสี่นาย
พร้อมที่จะรับการฝึกแล้วครับ
พร้อมที่จะรับการฝึกแล้วครับ
เอาฟังนะคะ ซุ้มหน้าเสือตรงนี้จะมีสัตว์ดุ หลายชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนช้าลูกเสือเนตรนารีช้าจะโดนกัดนะคะโดนต่อยนะคะ เพราะฉะนั้นให้รีบการถืออาวุธเข้าซุ้มให้นักเรียนถือเลยนะเนตรนารีลูกเสือถือ
ต่างคนต่างรู้กันดีว่าที่ทุกอย่าง ลูกเสือ
ลูกเสือต้องอำพรางตัว ลูกเสือต้องอำพรางตัว
วันนี้ยินดีที่เราได้มาพบกัน วันนี้ยินดีที่เราได้มาพบกันยินดียินดียินดี
ไอ้ กูได้บอกมาซะกูได้หกอ่ะ
วันนี้ยินดี ยินดียินดี วันนี้ยินดีที่เราได้มาพบกัน
ผู้หญิงไปจอดแถวเลยบ้านออกบ้านเลย
ยินดียินดี
มันต้องอำพรางตัวไงเป็นลูกเสือ เดินไปเลยค่ะ ไปเดินไปเลยลูกเดินไปเลย
มาหมดหรือยัง อ้าวหมดแล้วอ่ะแล้วแล้ว สับประคองหน้าที่สีไม่ควร
ให้มันเมตตา วาจาอย่าสับสนแต่ระข้าวมายัดในอับจน สิ่ง
คนก็ว่าจะใจ
จำเอาไว้ เอาไว้
ที่มีสิบข้อเท่านี้ ตอนนี้จำไว้
ลง น้ำองค์เห็นก็ยัง หนึ่งเนื้อโปกเสือเสือออกเป็นสนอ หนึ่งมีเกียรติสองก็บ้า สามตาออกเกเอ ติดสายลมไปเจ้า
ใช่น้องเพียเนี่ยจะขอตอนนี้ ตอนนี้จำให้อย่าลืม
เราอย่าเพิ่งไปบอกคนอื่นนะ อย่าอย่าเพิ่งไปบอกหมู่อื่นนะ
เฮ้ยระวังระวังระวัง ออกมามามา ไปโน่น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 โน่นโน่นโน่นเชือกไปโน่น
ไม่ได้ก็ไม่ ถ้าคิดว่าตัวเองไม่ทำก็ไม่ต้องทำนะ ไม่ได้บังคับนะคะลูก ใครอยากลองก็ลองได้
ของใครกันแน่โอ้จะพวงมาลัยจะจะลอยไปของใครกันแน่ รักใครชอบใครจริงแท้ไม่แน่ใจ
อ่ะโนนโกดโนนโกดเหงาหรือยัง
เลิศลอยวิไลอยากเป็นหงส์เดินทางอยากเป็นดาวเลิศลอยวิไลอยู่ที่บ้านไม่ชอบใจที่มาอยู่ไกลถูกใจจริงเอ้ยโอ้ยโอ้ละนายโอ้ละนายหน่อยเอ้ย
ค่ะ
เออเออเออ เออเออจะทำมา
พร้อมที่จะแสดง